โดนบอกแล้วโดนบอกแล้วโดนขยับน้ำขยับน้ำ โอ้ยไปสวย อุ้ยขาด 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 เฮ้ย
จะขอยังไง
คลายเบรกไม่ทัน
อุ้ยมัน คาปากเหรอ
เออ
คาปากมันแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
คลายเบรกออกไม่ทันนะดิ
แล้วก็ไม่ขายเลยทีเดียว
โอ้โหขาดเลยครับ กระปอมเอ โอ้โห เฮ้ยสวยเลย
ยังไม่เห็นตัวเลย
โอ้ย หมดแรงเลย สุดยอดเลยครับ
น่ะ
โอ้
ไม่เอานี้จะได้
ขาด โอ้โหกัดไม้เดียวเลยเห็นมันขยับกระเพื่อมน้ำนะครับตีตกปุ๊บก็เขย่าเขย่าออกมากัดอ้าปากมิดเลย โอ้โห ไซส์น่าจะ3อ่ะ สุดยอดนะ โอ้